สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการลงทุนอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำอยู่ในขณะนี้แล้วคิดว่ามัน มีเป็นผลดีนะครับรู้สึกว่าผมเองก็ถูกจริตกับมันด้วยนะครับรู้สึกว่ามันโอเคนะครับก็คือ Moonlet นั่นเอง การลงทุนแบบนี้คืออะไรสมมุตินะครับเราเอาเงินไปฝากธนาคาร นะครับเราฝากเงินสิ่งที่ได้ผลตอบแทนมาก็คือเงินแต่ตรงนี้กลับกันครับ แอปพลิเคชัน Moonlet นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการฝากเหรียญ หรือทำการ stake เหรียญนะครับ นะครับ นี่นะครับคือตัวอย่างนะครับ ผมโอนเหรียญเรียกว่า Zilliqa หรือ ZIL นะครับตรงนี้นะครับจำนวน 22,000 เหรียญมาเก็บไว้หรือทำการ stake ไว้ กับ Moonlet นะครับแล้วผลตอบแทนที่เขาจะให้เรากลับมาฝากเหรียญก็จะได้เหรียญคืนสมมุติเราไปแบงก์ฝากเงินผลตอบแทนเขาก็ให้เงินคืน อันนี้เรามาฝากเหรียญนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนมาเหรียญคืนเป็น reward กลับมานะครับ จะมีปกติแล้วดอกเบี้ยเขาจะแจกเป็นรายปีตัวนี้นะครับ APY คือผลตอบแทนรายปีเนี่ยเขาประเมินคร่าวๆมาให้นะครับขึ้นลงทุกวัน14 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเห็นไหมแค่นี้ก็หรูแล้ว14 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ14 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ แต่ว่าเขาไม่ได้ปีหนึ่งจ่ายทีนะครับเขาจ่าย ผลตอบแทนเป็นรายวันออกมาเป็น reward เขาจะมีนับเวลาถอยหลังนะครับตัวนี้อีก1วันกับอีก12นาทีเนี่ยถ้ามันครบ 100% เมื่อไหร่นะครับผลตอบแทนก็จะได้เป็น reward ออกมาแล้วตรงนี้นะครับเราสามารถถอนออกมาได้เลยแล้วไปทำการ staking ใหม่ ในช่องนี้ได้อีกนะครับพูดง่ายๆคือ ดอกทบต้นแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะทบต้น กันเป็นรายปีแต่อันนี้ทบต้นรายวันเลยสมมติดอกมันรู้สึกว่ามันเยอะๆเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถอนออกมาแล้วทำการ staking กลับเข้าไปใหม่ดังนั้นปีนึงเราจะได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงมาก แล้วราคาผลรวมนะครับจะขึ้นอยู่กับราคาขึ้นลงของราคาเหรียญ ZIL ด้วยแต่ถ้ามั่นใจเหรียญตัวนี้แนะนำฝากตรงนี้เลยครับแจ่มนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจในเหรียญตัวนี้ก็มองผ่านครับมันถือว่าเป็นเรียกว่าการลงทุนทางเลือกอีกหนึ่งทางที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับผมก็เอามาทดลองก่อนเอาเงินบางส่วนมาทดลองทำการ staking ดูก่อนทำการ stake ดูก่อน ผลตอบแทนที่ได้ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นี่ครับเป็นแอปหนึ่งที่น่าสนใจแล้ว เราจะมาฝาก ลงในนี้กันได้ยังไงพูดง่ายๆคือเราสมัครแอปพลิเคชัน Moonlet ก่อนเสร็จแล้วนะครับเข้าที่แอปพลิเคชันของไทยอะไรก็ได้ที่มีเหรียญที่มีการเทรดเหรียญ Zilliqa ผมยกตัวอย่างที่ผมใช้ก็คือ Bitkub Bitkub มีการเทรดเหรียญตัวนี้อยู่สามารถโอนเหรียญถอนเหรียญตัวนี้ได้นะครับ นิ้วมันโอเคนะครับเราก็ทำการไปที่ wallet ของเรานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญซิลิก้าที่ผมเพิ่งได้มาสดๆเพิ่งเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการถอนเงินนะครับแล้วก็ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ที่อยู่ ถ้าเราสมัคร Moonlet แล้วเราจะได้ที่อยู่มาของเหรียญซิลิก้านะครับแล้วก็โอนเหรียญไปที่อยู่นั้นนะครับค่าธรรมเนียมถูกมากแค่ 0.01 ซิลิก้าหลักสตังค์นะครับไม่ถึงบาทถูกมากเลยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับค่าธรรมเนียมถูกมากดังนั้นการโอนเงินระหว่าง exchange ต่างๆเนี่ยผมว่าเหรียญซิลิก้าเนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกละถูกมากๆนะครับผมก็ทำการโอนเหรียญตรงนี้ครับ ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการนำไปฝากครับใส่ two factor ครับ Google Authentication ครับ นะ โอเคแล้วก็พอโอนเสร็จแล้วก็เอา ไปดูที่ Moonlet ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับเหรียญก็จะเข้ามาในกระเป๋า แล้วก็เราก็เลื่อนมาทำการ staking นะครับ staking มันจะมีปุ่ม staking ให้อยู่ถ้ามีเหรียญเข้ามานะครับกดปุ่ม staking แล้วก็กดทำการ staking ได้เลยแค่นี้เอง นี่ครับคือการ ลงทุนทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งถ้าใครมั่นใจเหรียญในซิลิก้านะครับแนะนำมาฝากปกติเราสะสมเหรียญกันเพื่อเก็งกำไรเนี่ยเราก็จะเก็บไว้เฉยๆถูกไหมเก็บไว้เฉยๆคราวนี้เราก็ ไม่ได้อะไรบางคนก็รอปี2ปีแล้วนำเหรียญมาขายเพื่อเก็งกำไรจะดีกว่าไหมถ้าเหรียญไหนที่เราต้องการเก็บอยู่แล้ว เราเอามาฝากดอกเบี้ยกินรายวันเลย นะครับผลตอบแทนรายปีอยู่ที่ประมาณ 14% แต่ได้ดอกเบี้ยรายวันระหว่างที่เราออมเหรียญไปด้วยเราได้ดอกเบี้ยไปด้วย แล้วค่อยขายเก็งกำไรก็ได้แต่มีเงื่อนไขครับการที่เราการ stake ใน Moonlet เนี่ยถ้าเราจะถอนการหรือว่า unstake เนี่ย มันจะใช้เวลา15วันเราถึงจะโอนเหรียญกลับ Bitkub ไปขายได้ เป็นการสร้างวินัยในตัวให้เราไม่เทรดสั้นนะครับ โอเคนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจลองไปปรับใช้กันดูสวัสดีครับ